สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทิการหยัดหมุน ผู้ดำเนินรายการ วันนี้ขอพูดถึงเครื่องจักรที่สำนักงานใช้ในการปฏิบัติงานขุดลอกค่ะ จากคลิปที่แล้วได้พูดถึงเรือขุดลอกกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอพูดถึงรถขุดลอกกันบ้างนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ หนึ่ง รถขุดสขสาม ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบแปด เมตร ยี่ห้อรถ ฮิตาชิ รุ่น แซด เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ แอล ซี สาม รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อายุราชการประมาณ สิบสี่ ปี สอง รถขุดสขสี่ ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบห้า เมตร ยี่ห้อรถ ฮิตาชิ รุ่น แซด เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์ แอล ซี สาม รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อายุราชการประมาณ สิบสอง ปี สาม รถขุดสขห้า ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบห้า เมตร ยี่ห้อรถ ฮิตาชิ รุ่น แซด เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ห้า จี รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุราชการประมาณ เจ็ด ปี สี่ รถขุดสขหก ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบห้า เมตร ยี่ห้อรถ ฮิตาชิ รุ่น แซด เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ห้า จี รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุราชการประมาณ เจ็ด ปี ห้า รถขุดสขเจ็ด ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบแปด เมตร ยี่ห้อรถ ฮิตาชิ รุ่น แซด เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์ แอล ซี ห้า จี รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุราชการประมาณ ห้า ปี และ หก รถขุดสขแปด ประเภท รถขุดไฮดรอลิก ขนาด แขนยาว สิบแปด เมตร ยี่ห้อรถ แคเตอร์พิลล่า รับไว้ใช้ราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อายุราชการประมาณ สี่ ปี หากยังมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสำนักงานได้ทาง โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า แปด มือถือ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สี่ สอง แปด สี่ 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 อีเมล ซี ดี เอ็ม ซี สี่ แอท เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เฟซบุ๊ก สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่ สี่ เว็บไซต์ ไลน์ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะเข้าใจเครื่องจักรรถขุดลอกที่มีอยู่ของสำนักงานกันบ้างนะคะ และหากยังมีข้อสงสัยสามารถติดต่อมายังสำนักงาน ซึ่งสามารถติดต่อได้หลายช่องทางเลย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความสะดวกนะคะ ท่านสามารถติดตามรับชมเราได้ใน YouTube ทางช่อง สบสี่ MD Master อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ